ตัดกันตัดกันน้อยกัน
บ่ต้องตัดเธอน้อยนะเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วโลด
แล้วนี่เมื่อป้านี่แล้ว
ตัดตัดตัดเลย
แล้ว อันเอาเอารถถูกมาใส่ฟ้าดวง เจ้าเฮ็ดเองเจ้าเฮาแค่ชวนหมูไป ขอให้มันแตกก่อนนะนางนี่อันนี้มันแตกก่อน
ทำมันเห็นเอา หินใส่อีกทำมันหน่อย
เอาขูดตัวนี้สิ
โอ้ยอยู่ในอันนั้นแล้วหาอยู่ เพราะว่าอยู่ อยู่ใกล้คันนั่นแหละ
ยานไปอยู่ในวัด
ยานก็อยู่ในวัด แล้วคือสิบอกได้ได้เนาะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื้อนี้ทางสาวดวงก็มาอยู่เฮือนป้านางเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ พากันมาเทร่องประตูเนาะโดย มื้อนี้สิเทร่องมันก่อนเลยมื้อใดมันแห้งเลยสิได้อัน มาจอดประตูใส่เนาะ แต่ว่าเทมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่เนาะเพราะว่าอันนี้ก็มืดผ้ามืดฝนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โดยทางไอายจะมั่มเพิ่นก็กำลังจอดเล็กอยู่เนาะโดย ทางป้านางก็ไปยืมล้อเล็กสาวหลามาเนาะโดย ซอยกันเนาะมื้อนี้ ถ้าบ่ซอยกันก็มันนานแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็บ่ายโมงเลยเนาะ มื้อเช้านี่ก็พากัน ไปตักหินอยู่เฮือนบัจจะมั่มเนาะโดย
มา
สะดวกไปตักหินมื้อเช้านี่ก็
คิดพิษซะแล้ว แล้วค่อยสิยกได้ได้เอาเข้าไป
ยกหยัง
ยกทราย
มาเลย มาแล้วนี่เขากันยก
เออมา
ยกนำกัน
ยกล้อ
เอามาเอามาเลย
ส่วนบ่
สบายดีปะนาง
โดยสบายดี
ป้าหนุ่งเสือลายมื้อนี่ลายเสือบ่
ลายเสือลายยังบูละ
สบายดีเด้อว่าจะมั่มเด้อ
ฮะ สบายดีสบายดีตอนนี้กำลังให้ กำลังสอนพักทาย
ฝนก็สิตกห่ำแหละ
นี่แหละให้เขายืนให้
โดยเนาะทางนี้น้องทงเพิ่นก็หากะมาเนาะเพิ่นก็มาซอยเนาะมื้อนี้สบายดีน้องแลน้องทง
สบายดีเจ็บหัวอยู่นั่นนี่ยังมาซอยนี่
โอ้ย โอ้ยดีดีดี สนับสนุนเจ็บหัวกะ
มันจะ สิไปผักอยู่เพื่อนอยู่เก็บหัวเดี๋ยว
ผักง้างอยู่เฮือนนะมาผักอยู่นี่แล้ว
อืมผักอยู่นี่ก็ได้ก็มีหมองเงิน
โอ้ยได้เปปะนางกับสองเปพุ่นน่ะ
อย่าเว่านะเจ็บหัวมือแรกบัดคิดฮอดป่าอย่างนี้
เอาเครื่องหนึ่งก็เด้อมื้อนี้ได้ยามมันบ่แล้วเด้อ
คนกับสิเทลงอยู่นี่เสียปูนเด้
ปูนก็ยังบ่ได้มา มาเด้อผู้ใดอัน
โอ้ยอยากกินเนี่ยนั่นแก้วลูโชเลเชกูก็บอกโอ
เอาบินบิ้นล่มลงนี่จอมพันเด้อไอ้เนาะ
มึงคือบ่ปากในลูกเอ้ยคิดหน้านะเอออยากได้
ได้บ่เป็นหยัง
กินหัวอยู่
แก้วของมึงก็ว่าอยากได้แก้ว
อ่า
เออ
จะจมยังไงนะ
แต่ในห้องนะ
อันนี้กูอันกูกับ หอบแป๊บที่ให้ใส่โจกมึงก็บอกเอามึงว่าอยากได้แก้วก็บอกแน่ปากบ่เป็นก็โก้ย
ปะนางเอ้ย ปะนางจมลานพี่น้อง จมลานเพิ่น
ขั้นแก้ว
จมร้านก็อย่าดอกอย่าจมเฮาได้เลย
แล้วให้ห้องช่องแตกอยู่กูสิฮู้ภาษามึงอ่ะ
นี่ก็กำลังซอย เข้ากัน
กินเข้าไปขี้โมกแห้งอันฮะ
มื้อเช้านี่ป้านางแก่อันนี้มาเนาะแต่ว่าเฮาไปบ่ทันครับ
นั่นนี่ก็ น่ะแก้วมันสิตกแล้วอ่ะตั้งแล้วอ่ะ
ว่าสิไปแก้ให้ไปบ่ทันครับ
อยู่จากหนึ่งจุดห้าแต่ยังอยู่อยู่อ่ะ ค่าเล็กอันนี้ เริ่มมันลำบาก บอก ไม่น้อยงาม บริงาน
พันเถิกพันเถิก ให้มันได้สามท่อน
ถอนหนึ่งให้ได้สามถอนเนาะ
อืม เออเอาตอกคำสิ
โอ้ยนางสิ
เท่าไหร่ไปเอาละ
ยัง
เจ้ากล้องให้เขาอยู่ปะนางใจเย็น
เอาผ้าพันเอาก็ได้นะ
เอาพันเอาก็ได้มันเป็นยังเนาะ
ปะนางเฮาอันนี้แล้วแล้วเจ้าย่อฮีทมาใส่เด้อแบบ
เออสมรสเธอเมื่อยก่อนเดี๋ยวไปเอาทรายให้อีก
ปล่อยแขน
อ่ะโอ้สมไห้ เดี๋ยวเรากูก็ไปถิ่มใส่น้องกบอีกอย่างเนาะ ขั้นเขียวไหม
ว่าคือลูกบ่มีแม่บ่มีพ่อนี่เนาะ
ลูกบ่มีแม่ลูกบ่มีพ่อโหดเลย
ลูกชัวถิ่นพ่อแม่
เลี้ยงไว้อยู่ในบ่อกบบ่
เออ
ลูกก็ลูกชัวถิ่นพ่อแม่
เอ้า กูก็บ่ฮู้เนาะเว้าเป็นก็บ่เว้าจักเทื่อมีแต่ซี่อยู่แดกๆอยู่
เอ้า
อืมยำในตอกมันจะแหลม
กูก็เอาไปหยัดไว้ในบ่อกบแล้วทีนี้
บอกเป็นไรทำไม
คลิปนี้คลิปเด็ดเด้อคลิปนี้ขาอนนท์
พี่เขาแล้วทง พี่เขาแล้ว
ยังบ่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินหรอ
ยังบ่ได้กินแต่เช้า
นี่อกไก่อยู่นี่
จ้า
พี่
นี่ก็มัน
ปูนอยู่หลุมมันคือส่วนมันเลย
แปลก โอ้ เลย
เจ็บหัวบืนเห็ดเวียงให้ปะนาง
ถ้าเงาะอันได้ล่ะอันเราไง
ทำไว้
ข่อยก้อยปูนบ่แตกเด้อนี่อันนี้ปูนบ่แตก
บ่มันค้ำแนบไว้
ขล้นไปขล้นมาตัวเถอะ
เออแบบนั้นเนาะ
มาเปลี่ยนฮะเนี่ยกูว่าได้ยินแต่เสียงนะเจ้าของเฮือนจักอยู่ทางใด
ง่าย กำลังขาลูกเจ้าอยู่ทางนี้
ลูกคอยอาจสิฮู้
อ่า
เป็นคนฮู้ดิ
เป็นคนฮู้ได้
แมนอยากกินน้ำก็บอกจักอยากกินน้ำนี่
อืมทำนั่นแหละ
เด้อเด้อเด้อก้นเด้อ
ก้อยปูนอ้อมหมดเลยได้
เอาได้เอาได้
อันนี้นะ เธอเขาเอิ้นหยังอันนี้ปะนาง กีปูนบ่
ให้พาเห็ดไปสั่น
จักแล้วเนาะเอาบ่ได้แม่นสิเคยเฮ็ดอันนี้ เจ้าจบมาแต่เมืองไทยน่ะมาลองเบิ่งดู
มา
เอ้า
โอ้ยขี้ไล่ใส่เจ้า สะออกให้มันหมดสิซะก่อนตี
งามปนางเรางามเด้อ
อืม
งามคือคนเลยนะ
ก้อยปูนก็งามเนาะ
โอ้ย
คนก็ยังงาม
คนงามแม้แต่ก้อยปูนก็งามบ่ปะนาง
ว่ามือ รับบ่ได้
อืม
สู้ส้มเลิศส้มกูสู้กับบ่ได้เงินดอก
บ่ชมฟรี
ส้มพี่ส้มไปโลดสะ
เอาส่งพี่ซื้อเฮาบ่ส่งมาเงินดอกปานนั้นเอ้ย
มันจะ
เฮาส่งกินข้าวนำเจ้า
ใส่ปูนเลย
ได้แล้วปะจ้ะนาง
ส้มเรามื้อนี้ว่ากินข้าวกับหยังอ่ะปะนางสิคืออยู่เด้
ยังบ่ได้เปิดจักอันเถื่อบ่เนี่ย
ส่งแล้วก็ถามหาข้าวเลยได้
อืม
เปิดเลยเด้ ไปต่อเลย
เฮ็ดนะ
แล้วก็
มันจะกระโดดดิ
เออ
ท้ายกระโดด
มาคนเลยมัน
คนยังตอนนี้ทำเมื่อย
ตอนนี้ก็ยังมึง
สู้ ข้าวเอาน้ำใส่ค่ะ
อืมติดน้ำไป
เอาใช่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 
เออโอยเลย
เทลงพื้นเนี่ย
โอยเลยโอยเลยเลย
จะเปิดบ่ปะนะ
อืม
จะสุดถูกบ่
อืม
มันมันมันสูงโพด
ใส่นี่อีก ตักใส่มันก่อน
บ่หดน้ำใส่กันเนาะ
ปะนางขู่เจ้าเด็กก็เอามาใส่
ตักตักกันใส่น้ำดวงไหม
เจ้าอยากไปเอาขู่ก่อนไหม
เอาพังก็ได้
ตักมาอีก
เออเออมา ไปชูนมันหลายประตูนั่น มันที่โปกเมื่อไหร่มันที่ติด สีห้ากระท่าประตูไปตุยมา
อ้าวจะตุ้ยแล้วเนาะ นั่นคือ มันสีไปสีมาได้ตัวเด็ด
ปะนางค่ะปะนางอยากได้ดอกไม้ <laughs> ปะนางอยากได้อยากได้ดอกไม้จันทร์สีทองเนาะปะนางวะ
อืม
แล้วบ่ได้เนาะ
เออเลยบ่ได้
เออคิดว่าโอ้ตัวนั้นเราเป็นของเราไม่ใช่เลยโอ้ผิดหนักเลย
แต่เพื่อนเพื่อนบาจะมับก็เพื่อนซาลาใหญ่ก็ยังไฟใหม่ทางไฟเนาะอันลำเดียวสุดไปสุดมา
ตัวนี้ตัวนี้มาจะใช้เฮ้ยตัวสีชมพูนี่ สีชมพูมาจะใช้
โอ้โมแมน
มาจะเศร้าแล้วเสือก
ฮะ
ถอดก่อนก็ได้เออ
ถอดเลย ถอดก่อน
ไอ้มันจะถังเลย
ให้มาหดนี่นะ สีน้ำตัวนี้นะ สีน้ำใส่
ปะนางชี้
เออเออ เอา นางเอกกระตายตอนจบอีกแล้ว
ปะนางชี้ท่าสร้างก็เป็นสร้างท่าชี้เลย
นั่นแล้วเขาว่าสามกระจอกเขา
เออสั่งกระจอกชี้ท่าสร้าง ไปหอดไปหอดตลาดลักแสนแล้วลืม ลืมชื่อถุงมือ
ซื้อน้ำมันใส่ก็ได้
จับคอมาสีน้ำตัวนี้
บอกว่าเจ้าหน่อยมันกระเซา
ทั้งตัวนี้เขาว่าทั้งแตกมาทำมามาให้คอยแตก
เอาทองมาฉีดน้ำใส่เด้อนี่
สีสไลด์เหรอเอ่ยสีสไลด์มันนั่นแห้งเลย
เอา เอา ไปฉีดไปเล่น
บอ
ใช่
ทั้งแตกก็มาให้กับแม่ใส่เบิ่งลูกอะ
ใช่ใช่ปะ
มันแตกมันเดินเลย
มาตักมาเลยปูนคนเลย
ใส่ก็ได้กิน
เอาอีนายเลย
เย้มาพี่มาพี่มาพี่
ก็บอกมาไกล
เขาบอกมาไก่พี่นอก
คน
คนนะ
คนเลย
กับคนน่ะยืนอยู่นี่นะ
คนแหละเดี๋ยว จักบอกป่าแม่ละ
อืม
ไปทอด
ใส่ชุดเลย
มาก่อนเร็วเร็ว
แล้วเราไปนั่งเอ้ยตกข่าวเลยเจ้า ตกข่าวแล้วเจ้าเดี๋ยวมานั่งนี่
พวกนายหินนี่
เขาว่าเทแต่ล่างมันเขาว่าเรือนั่นจะ
เออเฮ้ยน้ำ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 ออกทางผิดน้ำออกทางผิด
เออมามา
น้ำ
น้ำ
มาเลย
ออกทางผิด
น้ำน้ำไผ่ไผ่นี่คู่ก่อนจี้ใส่ไผ่นี่
อืม
ไม่ได้เยอะน้ำโอเค
ย่ำมันถึง
น้ำน้ำออกทางผิดนะ
ใช้พวกอัน
คนเลยคน
อันนี้ก็เมียลงเลยจะนอนมันเปื้อน
ช่วย
แห้งแล้ว
พอแล้ว
มาเข้าลงไปดีนะ
มาตักปูนใส่แล้วกัน
พอแล้วบ่
ก็บ่ได้เรื่องในลาวเนาะ
เอาใส่ล้อนะของมามาห่อนแล้วย่อลงเลย
ดูนะ
มันจังไว ใช้ล้อนะส่วนใช้ล้อจะครึ่งหนึ่ง
ส่วนเสร็จแล้ว
มาแล้วถอกลง
เบิดนักกบเบิดหนึ่งนะ
มันบ่นักดอก
ผมบ่แล้วแต่พระเจ้านะ
มั่ม
เอาแล้ว
เจ้าบ่เป็นคนยุหรือเจ้าข่อยเป็นคนยุ
เพราะอะไรล่ะไปถอกใกล้ๆอะนะ เออถอกใส่ปูนนางกระเจ้าเลยนะ ซอยกันหลายคนจังแล้วไว้ อยู่ใกล้กันก็ซอยกัน
อะไรได้เห็นค่ะ
เสร็จเลย
ใส่ซ้ำรถเลย
นัวยังของอยู่นะ
พ่อก็ปูน
เบิ่งเลยสิ
ได้บัตรย่อรถดูคุณกัน
นั่นนะครับ ตัดก่อนตัดไปเลยก่อน
หมอต้องตักเธอน้อยนะเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วโลด
หลอกเลยนี่ใครมัน แล้วเมื่อป้านี่แค่
เออตัดเลยตัดเลย
แล้ว อันเอาเอารถทุกมาใส่ป้าดวง เจ้าเฮ็ดเองเจ้าเฮาแค่ชวนนี่ไป ขอให้มันแตกก่อนนะนั่งอันนี้มันแตกก่อนปูนลงมา
ทำมันเหมือนเห็นเอา พื้นใส่อีกทำมันหน่อย
นี่นี่นะก้อยทางนี้นี่
เจ้าก็เต็มแต่ห้องนี่ไปจัก
ตัวใดมันเข่าเจ้าก็ตักใส่นะแม่ลูกถูกมา สิมาเอิ้นข่อยเฮ็ดหยังเลยนี่
ไปถอกว่า เอาญาติว่า เอาพอพอก่อนอะไรยังฉัน
เออ รถก็บ่ใส่หัวน้ำเนาะ
ใส่น้ำแน่ละ มือใหม่มาจักพ่อมือใหม่ ปูนที่เจ้าไปหมดเลยล่ะ
เกี่ยวพื้นลงมา
ใส่เลยน้ำ
มาเถอะ
ใส่ปูนไปซักอย่างเปื้อนนี่นะเอ้ยด้วย
ปูนออกไปหมดเลยนี่
คู่คู่ก็คู่คู่ลอกก็ลอก
โอ้ ยอย่างเปื้อนนี่เถอะ
เห็นว่าอ่ะ หักก็ได้ออกได้ปูน พอพอก่อนพอก่อนพงพอก่อนพงที่หามใส่
ใส่เรื่อยๆแล้วเต็มล้อเลย
นี่เอาทางหนักก่อนวะ
เออใส่เลยไล่มาแล้ว นี่
โอ้ยเก่งเก่ง
โอ้ยนั่นนี่คือ
บ่ย่อบ่ ภาษายังปัญหาตักใส่หัวหล่น
บอกดีๆแม่เสียงเลยนี่ ชวนเลย เห็นว่าหัวโลนให้ว่าสิกันครับ
เอ๊ะเอาน้ำมาหยับใส่ถังให้ป้าเนี่ย
เอ้ยขอจิตักเด็
บ่ใส่ลายพอใส่พอมันลื่นเพราะว่า แห้งๆนะแม่มาคุกสาวเขาคือขักแขก
โอ้ย
อืม
เจ็บหัวมันเห็นให้ได้มันก็
ไปเมื่อไหร่มัน
ดวงไหลส่วนมาปะนะ เอาเราเจ็บหัวอยู่
ว้าไม่ต้องเจ้าหัว
โอ้
อ่ะพอกัน
กูไปส่วนไหนทง
อ่ะซับซับ
รักก่อนนะ
อ้าว
เสียงเขาเลย
อ้าว
ส่วนไอ้ทีน้ำส่วนเมียนเดียวอ่ะนะ
จักตัวหนึ่งแถวใส่บุ เอาเฮ้ยอยู่ในนี่บ่แม่นบ่
พูดน้ำจะสอน
มันบ่ปากว่ะ เนาะ
พี่ปากอยู่ตรงนั้นไม่พูด
เออมีปากอยู่ปากกระเจ้นมาแขกออกเลยยังบ่บอกว่าอยู่
เดี๋ยวจนหวังเพิ่นยังบ่บอก
มีวัดบาทงงแท้หลานตัวส่วนกัน
นับบ่เนี่ย
เออนับบ่ได้แน่นะ
ย้ายเลย ย้ายไป
ว่าห้าวคนหรือเปล่า
มันหยุดเลยจ้ะ
ว่าห้าวคน
บอกซะแหละวันหน้านี่แหละ
ย้ายไปแล้ว
นับส่วนบ่
เออมามามาไปแล้วได้ชักช้าอะไร ไอ้บ่เคยทัน
อืมย้ายแล้วย้ายไป แล้วก็แล้วเลย
อ่ะตักอ่ะโยกโยกขึ้นมาเฮ้ยเนี่ย
โอ้ยขอจิตี้
เวลาตักไหนจะตักให้เปื่อยหลาย
ปูนใส่ปูนใส่
เสียปูน
ปูนพ่อเลย
จับในแม่เขามันหาช่วย
ว่าพระเจ้าโตมาให้เลยนี่ล่ะ
อืม
ยัง
โอ้ตาเจ้าโอ้ตามาให้เลยนะ
ไปย้ายไปแล้วครับ
เพื่อนจะเฮาลูกปะนาง
จะไปกับคนสั่งกับมาก่อนบ่ ไปได้ปะ โอ้ยมางามอยู่นี่บ่ได้เด้อเฮ้ยยักนี้
เอาขู่ตัวนี้เตะ
อ้าว
โอ้ยแม่นะน้ำหาย
โอ้วัดอยู่อ่ะอยู่ใกล้คันนั่นแหละ
จานไปอยู่ในวัด
ยานไปอยู่ในวัด แล้วกูจะบอกได้ได้เนาะ
มาชนเอาคันเลยเลยเอา
ป้าว่าว่าคันกับคันเนี่ยลีโอ้ยบักปึ๊กเอ้ย
เอาก็ เอาคัน
มามานะคะ ต้องทำนะก็ได้เอามา ใส่น้ำเนี่ยกว่า ไม่ถึงยิงแถวอยู่ค่ะ บ่ใส่แล้วคือบ่ตักใส่
บอสมาใส่อยู่ก็ได้
ได้แล้วไป ใส่ก็บ่ได้
ยาไปเลยปะนะ ให้มันแข็ง รอบสองนี่
ใส่แม่น้ำคุณบอกว่ามาใหม่ลูก
ใส่น้ำมาเทศใส่นี่ก็ได้นะ
เออมันหมูมีอันนั้นมันบ่มีปูน ก็ขอบถึง ร้อยเขากันก่อนนี้กัน
พี่พูดนี่ทางพี่ปะนะ
ผู้ใดวะ มานั่ง มั่มสาวดวง น้องกัน การเห็ด
เอาน้ำสีก็
การปู
ดวงยัดน้ำใส่นั่นแหละ ใส่ลอกเอา
อ่าสบายดีเด้อ
บ่ใส่
บาด
เบิร์ด
อันนี้เลย
บาดงานเลย
ทุกคนทุกคน
ใช้จะเต็มล้อเด้อสามล้อ เป็นจุดพอดี
จะได้น้องแลนะ น้องแล
ทุกคน
ก้อนก้อนฉันนะ
น้องแล เดี๋ยวให้แม่ผมมาจับกล้องให้นำไปสืบส่วน ในแค่ร้ายเติบเลย
เป้ ให้ไปเรื่อยนี่ล่ะ
โอ้ยังบ่พอยังหลายอยู่ทั้งนี้เนาะ
แค่สองหนึ่ง เอาเรื่องมันหนึ่งเด้อ
ยัด ใส่อีกเออ
หยุดก่อน
เอายังก่อเอ้ยด้วย
เปิดไม่บ่
ใช่เอาใส่ถุง
สบายดีน้องโต๊ะ
ต้องการนี่หมด
สบายดี
ปิด หัวหน่อย
อันนี้เอามาเนี่ยกระเทยอยู่นอกก็ได้
บางอย่างแล้วเอามาผิดเลย ตัวที่สอง
เอา
ใช่
เอาส่วนมาดู
ข้างหลังอันนี้จับไปจับไปเลย
คาบเอาโลดมีปากอยู่
ฮะ
ข้างหลังปะนาง
เอาเดี๋ยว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 
ใช่
ยาวก็นั่งค่ะ
จะให้เอาได้ได้คนแบบนี้ก็บ่มีปากขาด
ตักเอาใส่เข้าเข้าเข้า
อ่าลองเข้าไปดูกันนะ
ก็นั่งขนาดที่จูดที่จะลอย
มันขาดบ่ได้ ฮะ
หน้าก็ต้องจูด
เข้าเข้า
หน้าก็เส้นจืดนี่ เสียงโนน
มามาเลยแม่น้องแหละ ได้มา
เอาส่วนแทนนะก่อนอะไรจังเอาน้ำใส่ส่วนทะเลาะ
เราจะใส่น้ำน้อยๆแล้วก็ชวนไป
น้ำใส่ล่อเลย
เจ็บหัวก็ได้อยู่ด้วย
เฮ็ดดีๆได้สั่งเอ้ยมืออื่นอย่าให้มือใส่เอ้ย
บ่มือเนี่ยมาติดตั้งนะ
หนึ่งแถวนะแป้งใหม่ได้เนาะ
มันมันบ่พอเจอแล้ว
เจ้าแล้วถึง บ่พอเจ้ยขับป้านางเฮ็ดเองตัวน่ะ
เอาขี้ดินมาใส่ก้อนกันหน่อย
ส่วนกระแถวว่อง
เริ่มแล้ว ปงลงก็จักจะยอ
เอาใส่รถ
มันก็นักแล้ว
ขึ้นรถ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 ต้อมเขาก็ต้อมเขานี่พอแล้ว
กระล่อนก็ว่ามันถึง
เออ
ใส่อีก
ข้างล่างใช่ โอ้ยเหนื่อยแล้วคือปวดฉี่ปวดตดเลยมัน
บอกไปทั่ว
จักจักคู่แล้วจักคู่
นี่กับรถ
สองคู่
เออ
โน่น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 
บ่ได้ว่าสิบสองนะ
อยู่นอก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 
เช้าไป
ว่าอยู่นอกบ้าง
เอออยู่นอกพี่ใส่อยู่เดินนี่นะ
แย่นะให้ไงก่อน
โบเดิร์นนะในตีนนะ
นี่ใส่นี่ก็ได้สาว
อันนี้บ่
อย่า
ใส่รถเด้อ
บ่อยากเบิ่งบ่ บ่อยากเบิ่งนะ
เถื่อเถื่อสุดท้ายเนาะบ่ฮู้ว่าปูนเฮาสิพอหรือบ่ เบิ่งไปอีกก่อนเนาะพี่น้อง
อ่ะเป็นแห้งนะ ได้แต่แค่นี้
นี่แหละคุณทองมันขาคุณนางบัดเดียวก็ห้อง
เจ้าของเฮือนเพิ่นก็ยังอยู่ในอยู่ยังพักผ่อนอยู่ เพิ่นว่าเมื่อยส่วนปูนเพิ่นว่า
มันสู้ตาย
พยานเห็นมือหาย
มื้อนี้ก็ได้น้องๆเพิ่นว่าซอยเนาะ เบิ่งคือฝนสิตกแต่ว่าบ่ตกเนาะ
สู้สู้จะมั่ง
จักว่าสิตกมื้อแลงก็บ่จักเนาะฝนเนาะ
ป้าหมักดาดไปป้าหมัก
สาวลาอ้วนเพิ่นสิมาซอยอันหิวคูปูนนำเนาะโดย
เรียกตัวเนี่ย
แม่น
สบายดี
สบายดีว้าว มีเพิ่นมีได้อนามานำมื้อนี้สิมาหิวซอย
เพราะเพิ่นเพิ่นเพิ่นขายเด้
ไข่บ่
สองสามมื้อแล้วเมื่อวานไข่ขึ้นแห้งเลยพาไปเลยเขาซักยา
ไข่อยู่ลูกข่อยนะไข่ได้กินยาอะไรลง บ่ได้เคยไปห้องหมอได้อนนท์
ตอนนี้บอก
อืมโดย อันทุกมื้อนี่เด็กน้อยอันเป็นไข่หลายหลายเลย
มาหน้ามา
ไข่มาสองคนเลย
ช่วง เป็นไข้หวัดบ่
อืม
อันนนน่ะก็ไข้หวัด
อ่ะมีด้านขึ้น
เทตัวนี้ไปเลยมัน
ขึ้นแห้ง
อืมโดยเป็นได้ผู้ใหญ่นะไข้แน่แล้วบ่
ไปเนี่ยเด้ขี่ออกไปเมื่อกี้ค่ะ
โอ้โดยโดย
บึ้นอยากไปเนี่ยเขาก็ยังมาเขาว่าสิขี่รถน้ำก้นอยู่เมื่อกี้
บาดอีหยังก็แห้งแล้วว่า
ยังมาทันอันฮะ
อืมยังบ่ทันแห้งปานใด
เดี๋ยวมันยังอันนี้เออ
โอ้โดย
ถ้าฟังเบิ่งอีกประมาณอาทิตย์อีกถ้าว่ามันน่ะก็จะให้เขาตัดให้
โอ้ยหินน้อยเนาะ
อืม แต่ถ้าบาดเศร้าอีหยังเศร้านี่ผูกเห็ดผูกแขนให้เพิ่นเลย หรือว่าแนวใด ย่านว่าอีหยังก็
เดี๋ยวพาว่า
<laughs>
หิน
มันมีพอแล้วเนาะ
อืม
หากว่าหากปกติอยู่แล้วบาดเศร้าอีหยังเศร้าแล้วเราต้องผูกแขนเพิ่นหับควันเพิ่น
อืมเขาก็จะพูดให้แต่ว่าเขา บ่มีเงินอย่างเงี้ยแหละ
เป็นยังวะ
เห็ดเล็กๆน้อยๆเนาะ
โจ้เป็นยัง
เลย
มันบ่ได้พอ
เปิดแม่นแต่ว่ายังหมด
อย่าชี้ติว่ะ
โดยเนาะบัดนี้สะดวกก็สิได้จบคลิปเป็นเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ
ปล่อยลง
อันคุณแม่วิแล้วก็ทีมงานทุกๆคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ซอยเรือปะนางเนาะเห็ดประตูหัวให้เนาะขอให้แม่มีแต่ความสุขกายสบายใจหายจากพยาธิโรคาเนาะโดยคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองเนาะโดยแล้วก็ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้
คู่ไปเอาคู่ไปนะ
พูดยัง
สะดวกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกให้คลิปต่อๆไปเนาะโดย
คู่ไว้ ใส่น้ำนะ
สะดวกก็ดีใจนำปานางเนาะที่ได้ประตูหัวเนาะโดย
อย่างไปดูได้อย่างไปมั้ง
ก็ จากคลิปนี้สะดวกก็สิจบคลิปเป็นเท่านี้แล้วจะหน่อยเฮาก็ สีเทนให้มันแล้วแล้วก็สิได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำเลยเนาะสองโมงเลยเนาะ
ทั้งตัวนั้นมันหัวตัวบ่มี
จะหน่อยก็ฮอดสามโมงเลยเนาะเพื่อแล้วกับพอดีสี่โมงเนาะโดย กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีสาลายไง
สบายดี
โดย หันมาทางนี้กับพระเอกเฮาสบายด
สีบายดี
โอ้หล่อเว้ย
บ่สบายดีปานใดเจ็บหัว
<laughs>